นี่เหรียญมงคลเศรษฐีบารมีเก้าเก้านะครับ นี่น่าจะเป็นชุด นอกลุ้นนะครับชุดกรรมการนะครับ ลงยาเหลืองลายเสือ เนื้ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ เนื้ออาปาก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเนื้ออาปาก้าเอออาปาก้าอาปาก้า เนื้ออาปาก้าเลขโค้ดพันเก้านะครับชุดนอกลัง อันนี้ไม่ได้อยู่ในลุ้นนะครับ สวยไหม ลงยาสวยเหมือนกันนะ อืม กล่องเป็นอย่างนี้ครับผม มงคลเศรษฐีบารมีเก้าเก้า ได้มาหนึ่งลุ้นเอามาแกะให้ดูแบ่งกันดูกันไปพี่ เหรียญนี้ไม่ปล่อยนะครับ ไปแล้วครับเหรียญสวยๆบ๊ายบาย